หมอลำหมอลำ หมอลำหมอลำ หมอลำฟัง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานประกาศผลรางวัลไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรครั้งที่หนึ่งค่ะนี่คืองานพรมแดงอันยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวหมอลำค่ะไม่ว่าจะเป็นหมอลำดั้งเดิมหมอลำสมัยนิยมหรือหมอลำแนวใหม่ทุกเพศทุกวัยจะเป็นหญิงเป็นชาย ผ่านเวทีนี้ทั้งสิ้นค่ะเพราะว่าเรามีเป้าหมายอันเดียวกันนั่นก็คือร่วมสืบสานและอนุรักษ์เพื่อลูกเพื่อหลานของเราค่ะ เข็มกัดดอกคูณทองคำค่ะ คุณสายัณห์ วันรุ่งค่ะ แฟนคลับเยอะค่ะ คุณวิเชียรสิริเทพค่ะ
ครับวันนี้ผมสายัณห์ วันรุ่งได้มารับรางวัลนะครับเป็นรางวัล ดอกคูณทองคำ <laughs> นะครับเป็นเข็มกัดเชิดชูเกียรตินะครับ ของบรมครูของปรมาจารย์หมอลำ นะครับวันนี้ดีใจหลาย ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงสุขุสุคนนะครับ ที่เมตตาสงสารเฮ็ดให้ผมมีมือนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับ